ผมสำหรับในคลิปนี้เฮากะสิไปที่เลขเด่นนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นในลาวพัฒนาของเฮานะครับในชุดใหญ่ชุดเต็มเนาะนะครับลาวพัฒนาชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับเมื่อนี้วันที่4แล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มีลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นนะครับในเลขชุดนี้ก็จะไปที่6สูตรนะครับสูตรที่1 2 3 4 5 6เลยนะครับ เฮาสิไปที่สูตรที่1และ2นะครับ1และ2นะครับในชุดนี้เนาะนะครับ สูตรเลขเด่นนะครับ1และ2นะครับเนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ ไปที่สูตรที่1และ2นะครับ1และ2เนาะนะครับ1และ2คือสูตรนี้นะครับ1และ2นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ1และ2นะครับ มาตัวเดียวนะครับก็คือสูตรที่1มาที่เลข6นะครับมาที่6เนาะ นะครับสูตรนี้ไม่มานะครับ สูตรที่2ไม่มานะครับมาตัวเดียวคือเลข6มาหลักหน่วยเนาะนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับในสูตรที่1ได้5 6 7 8สูตรที่2ได้1 2 3ไม่ชนนะครับไม่ชนจับคู่นะครับ1 2 3 5 6 7 8นะครับสูตรที่1นะครับ สูตรที่1ไปที่5 6 7 8เนาะ5 6 7 8นะครับแล้วก็1 2 3นะครับตัวนี้ก็จะ ไม่ชนนะครับไม่ชน ต่อไปนะครับสูตรที่3และ4นะครับ3และ4นะครับ ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็ไม่ชนนะครับไม่ชนจับคู่กันมากระจายเลยนะครับเนาะมาตัวนี้ก็จะโอ้ชน2ตัวเนาะ ชน2ตัวชน9ก็มา9นะครับ ชน8ไม่มานะครับชน9มา9แล้วก็ตัวที่จับคู่กันมาก็คือ นะครับ90แล้วก็06นะครับ มา ทั้งบนล่างเลยนะครับตัวนี้9006ชน9กับ8มา9นะครับชน9กับ8มา9งวดนี้นะครับ งวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวนี้นะครับสูตรที่3ได้9 8 7 6สูตรที่4ได้4 5 6 7ชนกันไปที่6กับ7นะครับ6กับ7เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ9 8 7 6เอานะครับไปที่9 8 7 6เนาะนะครับ9นะครับ8 7 6นะครับ แล้วก็4 5 6 7นะครับ ต่อไปสูตรที่5พี่ว่าพี่บอนะครับ สูตรที่5พี่ว่าพี่บอนะครับ สูตรที่5นะครับสูตรที่5ในตัวนี้เนาะนะครับ งวดที่ผ่านมา6 7 8มาที่เลข6งวดนี้0 1 2 0 1 2นะครับ0 1 2เนาะนะครับ0 1 2นะครับ พระเอกของเรานะครับเนาะพระเอกของเราก็คือตัวนี้พระเอกของเรานะครับ5680 5680นะครับ พระเอกของเรา5680เนาะนะครับ5 6 8 0นะครับ เอานะครับเนาะตัวใดนะครับจะเป็นตัวที่ชนมาเยอะนะครับเดี๋ยวไปตัวที่มาหลายกว่าโมนะครับตัวที่มาเยอะกว่าเขาเพื่อนนะครับไปที่เลข0เลข0มี2ตัวเลข1มี2ตัวเลข2ก็มี2ตัว2ตัวไว้ก่อนเนาะเลข3ไม่มีเลยนะครับเลข4นะครับมีตัวเดียว4มีตัวเดียวนะครับ5นะครับมี1 2 3นะครับ5มี3ตัวเนาะ5นะครับ5แล้วก็5นะครับ6 6 6 6 6 6แล้วก็6นะครับ7นะครับ7 7 7นะครับ7 7 7มี2ตัวนะครับ7 7 7นะครับมี3ตัวเนาะ7 7แล้วก็7นะครับ8นะครับ8ก็มี3ตัวนะครับ8 8แล้วก็8นะครับ9นะครับ9มีตัวเดียวนะครับ9มีตัวเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเลขก็จะเด่นไปที่ นะครับ5 6 7 8 4ตัวนี้5 6 7 8นะครับ ตัวเด่นนะครับเนาะ5 6 7 8 4ตัวนะครับเด่น4ตัว นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ8 9 0เพื่อนๆว่า8 9 0 5ลงวดมันกับโบมาว่าซั่นแมนอยู่นะครับเนาะเอานะครับเบาไม่ก็ได้890ในตัวนี้นะครับมันมาเกือบทุกงวดมาเกือบทุกงวดนะครับเว้นเพียงงวดเดียวเท่านั้นนะครับ เว้นเพียงงวดเดียวนะครับสถิติการเดินของตัวเลข890นะครับ890 3ตัวนี้นะครับสถิติการเดินนะครับ สถิติการเดินของตัวเลขนะครับเนาะ20งวดล่าสุดนะครับเนาะ นะครับ890นะครับ890มา890มานะครับ890นะครับ890 890 89 890 890นะครับแล้วก็เว้นไปเว้นไปแล้วก็8 890นะครับแล้วก็890นะครับแล้วก็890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 นะครับเว้นไปเว้นไปเว้นไปนะเอาเว้นไปเนี่ยก็890นะครับ นะ890นะครับแล้วก็เว้นไปแล้วก็890นะครับแล้วก็เว้นไปแล้วก็890 890แล้วก็เว้นไปแล้วก็890แล้วก็เว้นไปแล้วก็890เพราะว่า890เนี่ยถือว่า มาเยอะมากที่สุดนะครับในสถิติการเดินของตัวเลขนะครับ เฮาก็เลยบอกว่ามันมาทุกงวดเนาะแต่มันก็ไม่ได้มาทุกงวดดอกนะครับมันก็มาเยอะที่สุดถึง 99% นะครับ มันจะเดินมาไป 2-3 งวดพัก1งวด2 3 4 5งวดพัก1งวด2 3 4 5พัก1งวด2 3 4 5พัก1งวดเพราะฉะนั้นนะครับ8 9 0 3ตัวนี้โอ้โห ไม่ต้องไปไหนเลยนะครับไม่ต้องไปไหนนะครับหรือเพื่อนๆบอกก็ได้บ่เป็นหยังนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่นะครับบ่เป็นหยังนะครับอันนี้เฮาเพียงแต่เอาสถิติการเดินของตัวเลขให้เบิ่งเท่านั้นนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆบอกก็บ่เป็นหยังบ่ว่ากันนะครับเนาะก็จะเอาตัวอื่นก็บ่ได้บ่เป็นหยังนะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ เฮาก็จะฟันธงให้ไปเลข8นะครับ แต่เพื่อนๆบ่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะบ่ว่ากันนะครับ8เพราะว่ามันชนเลยนะครับตัว8นี่ก็ชนนะครับชน8ตัวนี้นะครับชน8นะครับ แล้วก็ชน8ในเลขเด่นแล้วก็มาชน890ก็ชน8นะครับพวกนี้มันไม่มีนะครับ8มันมาเยอะนะครับ6กับ7ก็มีโอกาสมาได้นะครับเดี๋ยวเขาจะมาจับตัวเด่นนะครับจับตัวเด่นเนาะ นะครับเราจะมาจับตัวเด่นในตัวนี้นะครับ6 5 6 7 8นะครับตัวนี้ก็จะมี6นะครับ6นะครับ นะครับ7นะครับ แล้วก็8นะครับ8นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมี8นะ8นะครับ8นะครับ90ไม่มีนะครับ95มี5นะครับ96ไม่มี96มี6เนาะ00ไม่มี01ไม่มี03ไม่มี04ไม่มี05มี5 10ไม่มี16มี6 30ไม่มี35มี5 36มี6 40ไม่มี45มี5 46ก็มี6นะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21คู่นะครับ21คู่นะครับ เนาะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ21คู่นะครับ ตัวเด่นก็คือ8ตัวเด่นตัววิ่งนะครับ8ตัวที่มี8นะครับ ตัวที่มี8ตัวที่มี8นะครับ1 2 3 4 5 6 6คู่นะ6คู่นะครับ ตัวนี้นะ6คู่ 6 คู่นะครับ แล้วมันที่นี่นะครับในชุด12คู่นะครับชุด12คู่นะครับ ชุด12คู่ของเรานะครับก็คือเป็นชุดนี้เนาะ ในชุด12คู่นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับนี่ก็คือชุด12คู่นะครับในงวดนี้มา62นะครับในงวดนี้มา68 26 68 47 47นะครับ งวดล่าสุดนี่นะครับไปที่06นะครับ06ชุดนี้นะครับจับคู่กันได้12คู่06นะมาคู่06นะครับ06คู่นี้06สำหรับในงวดนี้นะครับ12คู่นี้นะครับเนาะ8กับ0 3 2 4นะครับแจ้งให้เพื่อนๆแล้วได้3 2 4บ่เป็น3 2 5 3 2 4 8 0 0 8 3 2 4นะครับ ในชุดที่2นะครับ0 8เอาไปจับคู่กับ3 2 4นะครับ3ตัวนี้ก็จะได้12คู่นะครับก็จะได้08ก็จะได้08 08นะครับ08ได้03โอ้ย เงือดไหล03นะครับ โอ้ยเอาไปเอามาละเขียนไปตัวที่ปัน สร้างเป็นเนาะ03นะครับ03 02 04 83เอาตกกลับไหม ตกกลับก็จะเป็น03 30โอ้ สมองตีกลับ นะครับเนาะสำหรับใน2ชุดนี้นะครับชุดนี้ก็จะมี12คู่นะครับ12คู่นะครับตัวที่เหมือนกันนะครับเนาะเข้าไปเบิ่งตัวที่คือกันอยู่นี่นะ2สูตรนี้ตัวที่เหมือนกัน03ไม่มี0330ไม่มี2002ไม่มี นะครับ0440ก็ไม่มีนะครับ8338นะครับมี83นะครับ มี83นะครับตัวที่ตรงกันเนาะ83ก็คือตัวนี้ นะครับ83 82 28มี82นะครับ82นะครับ8448 8448นะครับ ไม่มีครับไม่มี นะเพราะฉะนั้นเลขก็จะตรงกันอยู่2คู่นะครับ สำหรับตัวนี้ก็กลับไปด้วยนะครับเนาะ2คู่ นะตรงกัน2คู่นะครับตัวที่ตรงกันเนาะ83 83ก็คือตัวนี้83ตัวที่ตรงกันเนาะ แล้วก็82บ่ออกเนาะ มันไม่ออกนะครับ นะครับ83นะครับแล้วก็82นี่ก็คือตัวที่ตรงกันนะ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็กลับไปด้วยนะครับงวดที่ผ่านมาบ่ได้กลับ60นะครับกลับไปด้วยเนาะนะครับเพื่อนๆต้องกลับไปด้วยเด้อ8228ตัวนี้นะครับ แล้วก็8338นะครับเอานะครับผมสำหรับตรงกันนะครับมีอยู่4คู่นะครับที่ตรงกันเนาะนะครับตรงกันกับชุดนี้มี4คู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะฟันธงไปที่นะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับในชุดนี้นะครับมาเขียนไปเลยเดี๋ยวมันจะลืมเนาะ นะครับ8 3 3 8 8 2 2 8นะครับ4คู่เด่นนะครับ4คู่เด่นนี้นะครับ4คู่เด่นนะครับ ในงวดนี้นะ ครับแล้วก็วิ่ง8นะครับเอาสำหรับในคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ